สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกคนครับผม ดูกันอีกคลิปกับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม โทรถามผู้จัดการครับผม ผู้จัดการหลิว เจ้าของโชว์รูม SANY ครับ บอกว่าจะมีการส่งมอบรถใหม่แกะกล่องครับ ถอดบล็อกกันที่นี่ครับ ก็เลยพาพี่น้องมาชมซะหน่อย ยังอัน เอารุ่นหาลงบ่ <laughs> เจ้า SY 315C ครับผม เป็น SANY ครับ SANY ใหม่ล่าสุดนะครับ รถขนาดกลางครับผม ของ SANY นะครับ ตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวสอบถามเจ้าของเขาก่อนนะครับ 2 ล้านกว่า กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ครับ โอ้ย คืองามเลยพี่น้อง มันคืองามคักแท้นี่ไหม โอ้ ดูฝั่งนี้ครับ ครั้งแรกครับผม วิดีโอแรกที่ผมได้มาถ่ายทำรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูทุกจุดเลยครับ นี่เปิดฝั่งนี้ก่อนครับ ป๊าด ซีลีนอยด์ไหมพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวครับ ซีลนอยด์ตรงแผงนี้หกตัวครับ เปลี่ยนง่ายครับ เรียงกันเลย ซีลนอยด์ตัวใดฮ้าง ตัวใดเสียนี่ครับ มันสิขึ้นบอกแล้วครับ แจ้งเตือน นี่ รุ่นนี้ รุ่นใหม่นี่ครับ ซุมื้อนี่ครับ ซีลนอยด์ตัวใดบ่ทำงานครับ มันจะขึ้นแจ้งอยู่หน้าจอมันครับ ทำมาสวยงามครับ ดู พวกสงพวกสายอะไรนี่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ แต่ว่าเป็นตาถอดยากๆ ครับพี่น้อง <laughs> เป็นตาถอดยากอยู่ครับ คันนั้นก็ถ่ายอยู่ครับ ถ่ายสุรุ่นละ <laughs> ได้เปิดซิงแท้เสีย
โอ้ย โอ้ ตะคุณ
<laughs> โอ้ ปั๊ม ดูว่าปั๊มอะไรครับผม k7 v 63 ครับ โอ้ เฮาควรสิไปซื้อรุ่นนี้วะ หือมาใส่รถ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง K7V 63 ครับ นี่ปั๊มกองโซล่าบ่เหรอ โซล่าหรือหยังคืออยู่นี่วะ หรือไฮดรอลิก น่าจะเป็นโซล่านะนี่ ไฮดรอลิกฝั่งนี้ครับ <laughs> ผู้ใดน้อครับโชเฟอร์คันนี้ คือเป็นพากันไปยืนอยู่ไกลแท้ กูไม่ถามจักคนเนี่ย ฮะ โอ้ย ไม่สอยจักคนเนี่ยนี่แหม <laughs> เอา เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปชมเครื่องครับว่ามันเป็นเครื่องอะไรครับผม โอ้ แต่ว่าขึ้นมาข้างบนเนี่ย นี่ครับ พวกสาย สายไม่เยอะครับผม สายน้อยนะครับ สายน้อยเหมือนตัวใหญ่เลย เหมือนรุ่นใหญ่เลยครับ
ถ้าเป็นคนเขาเบิ่งหลายก็สิเป็นพี่ล่ะครับ
<laughs>
แม่นอยู่ครับ ผมมีสติกเกอร์
ครับ ครับ เดี๋ยวให้ครับ เดี๋ยวแจกสติกเกอร์อยู่ เดี๋ยวแจกสติกเกอร์ โอ้ นี่เครื่องพี่น้อง อีซูซุเต็มๆ เลย คอมเร็วเทอร์โบ 4JJ โอ้ 4JJ ตัวนี้ไหม 4JJ ครับ อีซูซุ คอมเร็วไหม น่าจะใช่ครับ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ นี่หยังมันนี่ หึ หม้อพักน้ำบ่ โอ้ เอา เฮ็ดดีแท้ โอ้ หม้อพักน้ำอยู่นี่ โอ้ งานเชื่อม นี่ครับ เติมน้ำ เติมนี่บ้างไง เวลาเติมน้ำเนาะ แม่นบ่ครับ แรงม้ามันน่าจะอยู่ประมาณ 95 ประมาณนี้เนาะ บ่ฮู้คือกันครับอันนี้ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อครับเด้อ แรงม้ามันเท่าใด เดี๋ยวผู้จัดการเลยคอมเมนต์มา งามครับ งาม ระบงระเบียบได้ดีครับ เอาปิดลงนะครับบัดนี้ ปิดจังไดครับ โอ้มีกองด้วยครับ กองอากาศ กองแก้วมันกองแก้ววะนี่เหรอ แม่นนี่เนาะ ลองแน่แล้ววะติครับ อย่าง102นี่มันคืออะไรไม่รู้นะครับ พี่น้อง SY135C รูปทรงองค์เอว ก็เหมือน SANY ตัวใหญ่นะครับ เอาล่องให้เบิ้งนี่แหละครับผม โชเฟอร์ ผู้ใดโชเฟอร์ประจำครับผู้นี้ป่ะ โอ้นี่โชเฟอร์ประจำครับนี่เสียแดงนี่ ผู้เสียแดงเนี่ยเป็น โชเฟอร์คันนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเบิ้งให้เบิ้งทางในน้ำเนี่ยว่าใบแท็กจากเส้นป่ะ
บ่60 60 เลยเนาะ
60 นี่ดิเนาะ
60เลยเนาะ ใบแท็ก
แท็ก60เนาะ พอดีครับพอดีเลยครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นลองให้เบิ่งก่อน โอ้ภายในกับจอคือกันเนาะกับรุ่น กับตัวนี้ครับ กับ215ภายในเหมือนกันครับ โอ้งามงามงาม โอ้อันนี้เขาสั่งพิเศษหรือว่ามาน้ำมันเลยเนี่ย
มาน้ำมัน
โอ้เป็นลายใหม่เลย เป็นพลาสติกครับบ่แม่นไม้ครับ เอาลองมึงด้วยเหรอครับ บูมอาร์ม ยาวไหม บูมอาร์ม ผมว่ามัน น่าจะผมมองดูผมว่ามันสั้นกว่า พวก140นะครับผมพวก140ของโกเบโก้นะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ บุงกีก็ประมาณ 0.6 ครับ 0.65 ถ้าเป็นพวก 140 นะครับผม 140 พวก ของฝั่งทางค่ายญี่ปุ่นนะครับ อาร์ม กระบอกอาร์มตัวนี้จะยาวนะครับผม นี่ครับอาร์มตัวนี้จะเป็นยาว ถ้าเป็นพวกแคท312 313โคมาสุ130พวก SK 140ครับ อาร์มตัวนี้จะยาวครับ อันนี้จะทรงคล้ายๆกับ ฮุนได เดี๋ยวเราจะขอขึ้นไป test ระบบดูครับ ขอขับดูหน่อยครับผมว่าเป็นไง ติดแอร์ปะ แอร์ติดปะ
ลองไปครับ
ผู้ใดโทรมาหาข่อยอีก เขาแก้เพิ่น เข้ามาดูด้านใน ปาดแอร์มันคือเปิดแห้งแค่
เกียร์หนึ่งมา
เปิดเบอร์ใดนี่ฮะ
มันเกียร์หนึ่งเหรอ
แต่แอร์มันอยู่ไสครับ อยู่พี่เดี๋ยวโอ้ เป็นแบบดิจิตอล เป็นแบบดิจิตอลครับ นี่ครับ พวกระบบแอร์อยู่นี่ครับ นี่ก็ไฟ นี่ก็แต่ <laughs> แอร์ก็อยู่นี่ครับ รูแอร์ จุดบุหรี่ นี่ว่างของ หน้าปัดครับนี่เราใช้กันที่โหมด S ครับ นี่โหมด H ครับผม โหมด L โหมด B โหมด S อันนี้จะมีอยู่4โหมดครับผม4โหมด ถ้าเป็นพวกรุ่นใหญ่จะมีอยู่5โหมดครับผมเอาลองดู โหมด H นี่2ครับ L 3 B 4 S นั่นครับมีอยู่4โหมดครับ มีอยู่4โหมด คันเร่งโอ้เร่งประจำเลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับ เอาครับ ถ่ายให้เลยครับ รบกวนถ่ายให้จักบึดเนี่ย ขออนุญาตลองครับ เทสครับ เทส โอเคครับ ผู้ใดก็คือโทรหาข่อยดีแท้ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวอธิบายให้พี่น้องฟังนิดนึงครับผม ว่าระบบ S ระบบ H ระบบ L ระบบ B นี่ครับ พวกนี้ใช้งานนะครับ ได้ครับผม ไม่เหมือนอย่างรุ่นคันใหญ่นะครับ ที่ผมไปกดดูสองคันนี่ เขายังไม่ได้ตั้งนะครับ แต่คันนี้ตั้งมาแล้วครับ แต่ละสเต็ป แต่ละ เรียกว่าแต่ละโหมดครับผมทำงาน นี่ครับ นี่โหมด S ครับ นี่โหมด S ครับ นี่โหมด S ครับ นี่โหมด H โหมด S กับโหมด H นี่ใกล้เคียงกันครับผม นี่โหมด L ครับ โหมด L ก็จะช้าลงมานิดนึงครับ โหมด B นี่ครับ โหมด B ก็จะช้า ช้ากว่าทุกโหมดอย่างเห็นได้ชัดครับผม โหมด B จะช้าสุดนะครับนี่ ไม่มีโหมดหนึ่งก็คือโหมด E ครับ โหมด E ไม่มี ไม่เหมือนคันใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่จะมีโหมด E ครับ อ้าว โอเคครับผม เรียบร้อย ผลการทดลองทดสอบก็ขับนิ่มดีอยู่ครับผม สไตล์รถใหม่ครับ ขับนิ่มดีวะ ฮะ นิ่มยุ่นวะ <laughs> เออ ผู้ใดสิลองอีกบ่ มีผู้ใดลองอีกวะ ฮะ <laughs> เอาดับเลยครับ ดับเลยขนาดคันมาลองอีกอ่ะ โอ้ มีลายแยกมานะครับนี่ มีลายแยกลายอะไรมานี่ครับ แขนมันสั่นโพดเนาะ มันบ่คือพวกกัน พวกฮิตาชิ พวกกัน 140 โกเบ พวก ของค่ายญี่ปุ่นมันสิ อาร์มตัวนี้มันสิยาวเด้ อาร์มตัวนี้มันสิยาว มันเลย นี่มันแขนมันสิซ้ำประมาณ120รุ่นเก่าเฮาเนาะ ประมาณหมู่ซ้ำ120หมู่รถรุ่นเก่าครับ ตักดินใส่รถดำนี่บ่ครับ งานเฮา
ไปเฮ็ดงานที่กันครับ
กำลังสิออกไปเฮ็ดงานบ่เนี่ย
ฮุนไดจอดอยู่
ฮะ
ฮุนได
ใส่ฮุนได
จอดอยู่พู้นครับอยู่ทางนั้น
โอ้ ฮุนไดก็จอดอยู่
จอดอยู่หน้างาน
หน้างาน
รุ่นเดียวกันนี่บ่ฮุนได
ฮุนได220ครับ
โอ้ฮุนได220ครับ งานหลาย งานหลายครับหลายก็เลย ออก SANY มาซอย มันราคาเท่าไหร่ครับ
2.7 ล้าน
เนี่ย
ดาวน์ล้านหนึ่งดาวน์ล้าน
เอาดาวเฮาตั้งดาวแพงบ่หรือว่า
ตั้งดาวแพง
โอ้
งวด30,000กว่า
ครับ2.7 ล้าน
มัน2.7 ล้านเจ้าลดให้ 90,000
ตัวเนี้ย2,790,000ตัวนี้ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ไปตัวพี่น้อง <laughs> กำลังนิยมกันครับ SANY นี่ ยามสร้างเพิ่นมาเพิ่นก็สิว่าโอ้ซุปเปอร์ยาวมาเบิ่งแล้วตัวนี้คันนี้เขาสิว่าแล้ว <laughs> ซุปเปอร์ยาวมาเบิ่งแล้วตัวนี้ <laughs> ติดหม่องไหนมันมาบังอะนะ
เออ
หม่องไหนมันมาบังตาม
เช็ดดอกดี
เสียแม่ถอดออกเสีย
โอ้เมื่อทั้งขางเลยหัว
สวยงามสวยงามครับ ราคาเบาๆครับผม2,790,000ถ้าดาวน์ต่ำก็น่าจะอยู่ประมาณ ถ้าดาวน์ต่ำสุดนะครับ มันก็น่าจะอยู่ประมาณ300,000นะครับผม300,000หรือ200,000 290,000นะครับผม280,000 290,000ประมาณ300,000ครับ ถ้าเขาดาวน์ส่ำนั้นงวดมันสิอยู่ส่ำใดวะนี่เจ้าของบอกว่าดาวน์1 ล้านบาทครับนี่ ดาวน์1 ล้านครับ ส่งงวดเดือนละ30,000ครับ โอ้มันก็พอส่งแล้ว ผู้คนมีเงินดาวน์หลายเนาะพี่น้อง ดาวน์ล้านหนึ่งครับส่งงวดเดือน30,000ครับนี่ เป็นวิดีโอแรกครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำคลิปครับ SANY SY 315C 135C โอ้ย เว้าผิด <laughs> เว้าผิดพี่น้อง เว้าผิด รถใหม่ครับ สไตล์รถใหม่ก็ขับดีครับผม ขับดีอยู่ครับ เอา ขอบคุณครับเสี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ